กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีมอบเครื่องแต่งกายเครื่องสนามและสิ่งอุปกรณ์ให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนพร้อมทั้งมอบโอวาทเกษียณอายุราชการของผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเชิดชูเกียรติผู้บังคับบัญชากองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 24 กันยายน 2567 เวลา 8:30 น.ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกทศพล ชัยโกมินทร์ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องแต่งกายเครื่องสนามและสิ่งอุปกรณ์ให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนพร้อมทั้งกล่าวมอบโอวาทเกษียณอายุราชการของผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายกองเอกรณภพเวียงสิมมา นายกองเอกสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายกองเอกอธิสารอินตรา นายกองเอกวุฒิพงศ์สุภควนิตรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่นายกองเอกทัศน์เหลืองสะอาดหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนทุกกองร้อยและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมในพิธีกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีได้ขอรับการสนับสนุนเครื่องแต่งกายเครื่องสนามและสิ่งอุปกรณ์สำหรับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจากกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจต่างๆของกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน5รายการดังนี้เป้สนามพร้อมสายโยงผ้าใบบังแดดกางเกงขาสั้นสีกากีพราง เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นกากีพรางและกระเป๋าพยาบาลเป็นต้นเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของนายกองเอกทศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้เพื่อเชิดชูเกียรติผู้บังคับบัญชากองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีและเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรียังได้กล่าวขอบคุณกำลังพลกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเสียสละกำลังทางกายกำลังทางความคิดตลอดจนประโยชน์ส่วนตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจต่างๆจนประสบความสำเร็จ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมเกียรติในการดูแลให้บริการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป